แต่ถ้าจะโชว์ทั้ง2หน้าจอพร้อมกันนะครับ ก็คือให้กดไปที่ปุ่ม2หน้าจอตรงนี้นะครับ แค่นี้เองครับ ก็คือมันจะโชว์ทั้ง2หน้าจอเลยนะครับ ก็คือวิธีเชื่อมต่อไอตัวโน้ตบุ๊กนะครับ2เครื่องเข้าไอตัวโปรเจคเตอร์ Epson IPL 200W แบบไร้สายนะฮะคือเชื่อมแบบ 2 เครื่องเลย วิธีการก็คือไอตัวโน้ตบุ๊กทั้ง 2 เครื่องนี่คือเราต้องติดตั้งไอตัวโปรแกรม Epson iProjection นะครับก็คือเป็นตัวนี้นะครับ คือต้องติดตั้งทั้ง 2 เครื่องเลยนะครับ วิธีติดตั้งโปรแกรมนะครับก็คือให้ไปที่ Google นะครับให้พิมพ์คำว่า Epson นะครับแล้วก็กดค้นหา ให้เราไปที่ตัวนี้ครับลิงก์แรกนะครับเป็น Epson Thailand นะครับกดเข้าไปเลยนะฮะ ไปที่มุมขวาบนนะครับ ให้ไปที่บริการหลังการขายนะครับ เลื่อนลงมาที่ Software and Tool นะครับเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็หาคำว่า Projector นะครับ คือตัวนี้ครับกดเข้าไปครับ เลื่อนลงมานะครับ สังเกตมุมขวานะครับ ตัวนี้นะฮะก็คือiProjection for Windows นะครับ กดตัวนี้ครับกดเข้าไปนะฮะ ก็คือมันจะทำการดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ติดตั้งตามปกติเลยนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จก็คือมันจะมีไอคอนประมาณนี้นะครับ วิธีการเชื่อมต่อนะครับ ให้ไปที่ตัวโปรเจคเตอร์นะครับ กดไปที่ปุ่ม Home นะฮะ ก็คือหน้าจอจะโชว์ประมาณนี้ครับ ให้เราเลือกไปที่เลนนะครับ เลื่อนลูกศรไปที่เลนครับ กด Enter ไปที่หน้าจอโน้ตบุ๊กนะครับ ให้เปิดไอตัวโปรแกรม iProjection ขึ้นมานะครับ ก็คือมันจะขึ้นโชว์ประมาณนี้ให้เราเลือกไปที่ โหมดการเชื่อมต่ออย่างง่ายนะครับ เป็นตัวนี้ครับ ติ๊กถูกตรงนี้นะครับแล้วกดตกลง มันก็จะโชว์หน้านี้ขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกไปที่ไอตัวนี้ได้เลยนะครับ กดติ๊กตรงนี้นะครับ เป็นตัว Epson นะฮะ กดเข้าร่วมครับตรงนี้นะครับ เชื่อมต่อ ตัวโปรเจคเตอร์ก็กำลังเชื่อมต่อ แล้วก็โน้ตบุ๊กอีกเครื่องก็คือทำเหมือนกันเลยนะครับ ไปที่โปรแกรม iProjection นะฮะเชื่อมต่อเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ กดเลือกแล้วก็เข้าร่วม กดเชื่อมต่อครับ เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ ก็คือจะประมาณนี้ครับ ก็คือตอนนี้มัน cast หน้าจอไปแล้วนะครับเป็นหน้าจอโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ ถ้าเราจะเลือกแสดงผลทั้ง2หน้าจอนะครับ2เครื่องนะครับ ก็คือให้ไปที่โปรแกรม iProjection นะครับ ก็คือตอนนี้ทั้ง2เครื่องมันจะมีเครื่องหนึ่งจะเป็นเครื่องที่ดูแลก็คือเป็นแอดมินประมาณนี้นะครับ ก็คือให้เรากดตรงนี้นะครับปุ่ม หยุดเป็น host นะครับ กดตรงนี้ทีหนึ่งนะครับ กด yes นะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดเลือกเป็นตัวนี้นะครับ เป็นการแสดงผล 2 หน้าจอนะครับ ประมาณนี้ เห็นไหมครับ โชว์เป็น 2 หน้าจอประมาณนี้เลย นะครับอันนี้เป็นจอที่1ครับโน้ตบุ๊กนี้เป็นจอที่2ครับที่จริงเราสามารถเพิ่มเป็น4เครื่องก็ได้นะครับ เมื่อเพิ่ม4เครื่องคือเราก็กดปุ่มนี้ได้เลยนะครับ เป็น4หน้าจอนะฮะ ถ้าเราอยากให้โชว์แค่หน้าจอเดียวแค่เครื่องเดียวนะครับ ก็คือให้เราไปที่ปุ่มนี้นะครับ ฉายหน้าจอของฉันนะครับผมกดตัวนี้1ครั้งนะครับ ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็คือหน้าจอก็จะโชว์เป็นตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ ส่วนในจอไอ้เครื่องโน้ตบุ๊กตัวนี้ก็คือจะซ่อนนะครับ หรือว่าเราจะเอาไอ้ตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้ขึ้นจอนะครับ ก็คือทำเหมือนกันนะครับ กดปุ่มนี้นะครับ ฉายหน้าจอของฉันก็คือตัวนี้ ก็ประมาณนี้ครับ ทีนี้ก็คือเลือกสลับหน้าจอได้เลยว่าเราจะ นำเสนองานจากเครื่อง1หรือว่าเครื่อง2อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าจะโชว์ทั้ง2หน้าจอพร้อมกันนะครับ ก็คือให้กดไปที่ปุ่ม2หน้าจอตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แค่นี้เองครับ ก็คือมันจะโชว์ทั้ง2หน้าจอเลยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็คือประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็นการเชื่อมต่อไร้สายนะครับอุปกรณ์2เครื่องนะครับ เข้าโปรเจคเตอร์เครื่องเดียว นะครับ หรือท่านไหนมีอะไรที่จะเพิ่มเติมก็แปะไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ